ทีเด็ดขุนพลค่ำนี้ข้าจะขอเสนอ วิเคราะห์แผนการรบในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างอาร์เซนอลปะมือกับเชลซี เพลาเที่ยงคืนครึ่งตามเพลาสยาม ความพร้อมของฝ่ายปืนใหญ่อาร์เซนอลศึกในหลายคราที่ผ่านมานั้นยังคงไม่เป็นที่น่าประจักษ์ต่อปวงประชานัก เพราะมิอาจจะนำชัยกลับสู่บ้านเมืองได้เลย การท้าประลองในศึกครานี้ข้าว่ามิอาจจะต้านไหวอย่างแน่แท้ ความพร้อมของข้าศึกอย่างสิงห์บลูเชลซี ด้านขุนพลและเหล่านักรบนั้นมีความเฉียบคมเป็นเลิศสามารถฝ่าฟันจนได้ชัยกลับค่ายนับมิถ้วน เรื่องชัยชนะในศึกครานี้คงมิยากเกินฝีมือนัก เทียบจากขุนพลของทั้งสองทัพแล้ว ศึกครานี้นั้นข้าว่าเชลซีน่ากำชัย ร่วมลงทุนกับแผนการรบเพียง แอท แปดแปด Union หากเจ้าพอใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ จะได้มิพลาดแผนการรบใหม่ๆของขุนไกลนะ